หาของในกระเป๋าเสื้อผ้าที่เตรียมมาแต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ ก่อนหน้านี้เธอและแม่ได้ย้ายมาอยู่กับคุณตาของเธอเนื่องจากเธอได้เรียนจบชั้นมัธยมปลายและได้สอบติดมหาลัยแถวใกล้ๆบ้านของคุณตา
本当に感謝しているし、
ซึ่งที่จริงแล้วยังมีน้าของเธออีกคนที่อาศัยอยู่บ้านหลังนี้กับคุณตาของเธออีกคน
息子は竹雄さんといって、息子といっても、もうかなりの
เช้าวันถัดมาเธอก็ได้ไปสอบสัมภาษณ์ที่มหาลัยแต่ระหว่างที่เธอกำลังเดินออกไปรอรถประจำทางเธอก็ได้เห็นหนังสือเล่มหนึ่งหล่นอยู่บนพื้นเธอก็ได้หยิบขึ้นมาอ่านดู
耐えられなくなったから、
ถัดมาเธอก็เดินเข้าไปในครัวซึ่งตอนนี้ก็เวลาประมาณตีสองกว่าๆเธอก็ได้ไปหยิบน้ำส้มคั้นออกมาดื่มแล้วน้าของเธอก็ได้เดินมาหาของกินอยู่ในตู้เย็นเช่นกัน
私の人生はこんなに
พอเธอเห็นน้าหาของกินในตู้เย็นอยู่พักหนึ่งแต่ก็ไม่เห็นหยิบเอาอะไรออกมาสักทีด้วยความสงสัยว่าน้าหาอะไรอยู่เธอก็ได้เอ่ยปากถาม
はじめまして、竹雄さんですよね。
แต่รู้สึกว่าน้าของเธอก็ไม่ได้สนใจในสิ่งที่เธอเอ่ยปากถามและน้าของเธอก็ได้ปิดตู้เย็นแล้วก็เดินออกไปและปล่อยให้เธอยืนงงอยู่แบบนั้น ถัดมาในเช้าวันหยุดเธอกับแม่และคุณตาก็ได้นั่งทานข้าวเช้าและได้พูดคุยกันเกี่ยวกับการที่เธอออกไปสัมภาษณ์ที่มหาลัย ต่อมาในตอนเที่ยงเธอก็ได้เก็บเสื้อผ้าที่เธอได้ซักไว้ซึ่งเธอก็ได้ซักเสื้อผ้าให้กับคุณตากับแม่และน้าของเธอด้วยแต่ตอนที่เธอกำลังพับผ้าของตัวเองอยู่แต่เธอก็หาเสื้อไม่เจออยู่ตัวหนึ่งหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอสงสัยจะปนไปกับเสื้อของคนอื่นและก็ได้เดินเอาเสื้อผ้าของตัวเองไปเก็บ เช้าถัดมาน้าของเธอก็กำลังทำงานอยู่เธอก็ได้เคาะห้องและเดินเข้ามาถามหาเสื้อของเธอกับน้าว่าเห็นเสื้อของเธอปนมากับเสื้อผ้าของน้าหรือเปล่า
これは引きこもりの会。
ที่เธอได้ซักให้เมื่อวานนี้แล้วน้าของเธอก็บอกให้เธอลองค้นหาดูเพราะเขาเองก็ไม่ได้สังเกตและก็ได้ขอบคุณเธอที่ช่วยซักเสื้อผ้าให้กับเขา